สวัสดีครับ วันนี้ผม Ar_Ming ก็จะมาจัดลำดับอาวุธจะพวกดาบสั้น หรือว่า Straight Sword ทั้งหมดในเกม Elden Ring นะครับเพื่อจะเฟ้นหาว่าดาบสั้นเล่มไหนเนี่ยเป็นดาบสั้นที่ที่สุดในเกมนี้จากทั้งหมด 17 เล่มด้วยกันนะครับลำดับของ Straight Sword ในคลิปนี้นั้นจะจัดตามความเก่ง วิธีการใช้งาน ความเข้าถึง และก็ประโยชน์นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมนั้น มีคนเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ดูคลิปผมและกด Subscribe ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกชอบ แล้วอยากจะดูคอนเทนต์ Elden Ring ดีๆจากผมเนี่ยรบกวนกด sub เอาไว้ด้วยนะครับเอาล่ะดาบสั้นเล่มไหนเนี่ยจะเก่งที่สุดในเกมนี้ และแต่ละดาบนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ tier ล่างสุดของคลิปนี้ก็คือ tier 4 ดาบเฉพาะ ดาบพวกนี้นั้นจะมีความพิเศษ ความเฉพาะเจาะจงสูง แล้วก็มีความยากในการใช้งานครับ มาเริ่มกันที่ระดับที่ 17 กันเลยดีกว่า ระดับที่ 17 หรือว่าที่สุดท้ายเนี่ยตกไปของ Cold the Sword เป็นดาบที่ทำจากลำแสงอัคระสุดเฟียวทำเพียงแค่ damage ศักดิ์สิทธิ์ใส่ศัตรูไม่มี damage กายภาพเลยนะครับ ที่ผมให้ดาบนี้เป็นระดับสุดท้าย ก็เพราะว่าความเข้าถึงในการใช้งานครับ ตัวดาบนั้นเรียกร้องเพียงแค่ค่าศรัทธาใน Weapon Scaling ถึงแม้จะเป็น A เลย แต่มันจะหวังพึ่ง damage จากค่าศรัทธาของคุณอย่างเดียวเลยครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นสาย faith ที่มีค่าศรัทธาสัก 50-70 เนี่ย ดาบนี้ก็ไปไม่สุดเหมือนเดิม Weapon Art นั้นกว้างแต่ก็ช้า ใช้งานได้ดีกับมอนมากกว่าการตีคน ข้อดีของดาบเล่มนี้ก็คือ damage ทั้งหมดนั้นเป็น damage ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ถึงแม้จะป้องกันด้วยโล่ไป ก็จะเข้าเนื้อส่วนหนึ่งอยู่ดี ข้อเสียก็คือปั้น damage ให้ดีได้ยาก ถ้าอยากจะถือดาบนี้ให้แรงจริงๆเนี่ยแนะนำ faith 99 ดีที่สุดครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขาด damage กายภาพ skill ออกช้า และก็เป็นดาบที่เข้าถึงยากครับ ระดับที่ 16 ตกเป็นของ Golden Epithet เป็นดาบของสายศรัทธาหนึ่งที่มี skill ที่ดีมากเลย ก็คือ skill The Last Line จะทำการยืนเก๊กท่า แล้วก็ buff เพิ่ม damage ให้อาวุธเรา 10%ไม่ได้ทำให้เวทแรงขึ้นนะครับ ตัวดาบนั้นทำ damage ได้ต่ำ ถึงแม้ว่าจะ buff ไปแล้วก็ตาม วิธีการเล่นดาบนี้ที่ผมแนะนำเลยก็คือ กดท่า skill ไป แล้วก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธอื่น เพื่อที่จะได้เอา damage จาก buff เนี่ยมาใช้ครับ 10%ที่ buff ให้ดาบนี้เอามาตีเนี่ยอาจจะไม่แรง แต่กับอาวุธอื่นเนี่ยก็แรงใช้ได้เลยครับ นับเป็นดาบที่ใช้ support เพื่อนได้ดี ใช้เสร็จก็ปัดทิ้ง หรือไม่ก็เก็บไปเลย ข้อเสียของดาบนี้ก็คือทำ damage ได้ต่ำ แล้วก็ท่า buff ของดาบนี้นั้นจะไม่ทับกับ Golden Wolf ที่เอาไว้ช่วยในส่วนการป้องกัน ให้เลือกใช้แค่หนึ่งอย่างนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นดาบที่เข้าถึงได้ยากครับ ข้อดีเพียงอย่างเดียวที่ดีมากๆเลยก็คือ support damage ให้อาวุธอื่นผ่าน buff ของ skill ได้ดีครับ ระดับที่ 15 Carian Knight Sword หรือว่าดาบเซเบอร์จังของพวกเรานั่นเอง เป็นดาบที่มีส่วนผสมของ INT เพิ่มเข้ามาใน Weapon Scaling ด้วย มี skill ที่แรงมากเลยล่ะครับ เลือกใช้ได้ถึง 3 ระดับ แต่จะโดนไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ คุณอาจจะโดนแทงหลังเหมือนผมแบบนี้ก็ได้ ถือเป็น skill ที่ช้ามาก จนคนใช้นั้นอาจจะตายไปซะก่อน skill นั้นจะได้ผลได้ดีจริงๆ กับมอนหรือว่าบอสบางตัวครับ damage ตีที่มีเวทผสมมาด้วยนั้นจะแรงแค่ช่วงต้นเกมถึงกลางเกม และเป็นรอง Crystal Sword หรือว่าดาบที่ใส่คุณสมบัติเวทมนต์ไปหลายขุมเลยล่ะครับ ข้อดีของดาบนี้ก็คือ skill ที่แรงสุดๆ ชาร์จเต็มโดนขึ้นหลักพันได้เลยล่ะครับ ข้อเสียก็คือ skill ช้าใช้สู้กับคนไม่ได้ แล้วก็ damage ของตัวดาบนั้นไม่จัดครับ ระดับที่ 14 Cane Sword ดาบติดไม้เท้า คิดสภาพคนแก่คนหนึ่งชักดาบออกมาจากไม้เท้าสิครับ ดาบนี้นั้นมีน้ำหนักที่เบามากเพียงแค่ 2.5 หน่วยเอง เป็นดาบที่ขึ้นกับ Dex มากกว่า Strength ดังนั้นสาย Dex เนี่ยใช้งานได้ดีครับ แต่ยังไงก็ตามดาบนี้นั้นก็ยังคงเป็นรองดาบ Dex รุ่นพี่อย่าง Noble State Sword และก็ Warhawk Talon ถ้าอยากได้ damage ที่จัดกว่าดาบนี้แล้วก็แนะนำให้ข้ามดาบนี้ไปเลยครับ ระดับที่ 13 Ornamental State Sword เป็นดาบขององค์ชายร้อยกิ่ง monster ตัวแรกที่กระทืบเราในเกมนี้แหละครับ ดาบนี้นั้นเป็นดาบคู่ มี moveset ที่เร็วและก็แปลกประหลาด หากว่าฝึกซ้อมและก็เข้าใจ moveset เนี่ยจะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ และตรงนั้นแหละก็คือความยาก ดาบนี้นั้นทำ damage ได้น้อย skill ของตัวดาบจะทำการ buff เพิ่ม damage ศักดิ์สิทธิ์มาไม่ถึง100ครับ นับว่าเบามากเลยจริงๆ ข้อดีของดาบนี้ก็คือกระโดดฟันสนุกฟันเร็ว และหากเล่นเป็นเนี่ยสามารถกดดันศัตรูได้ไวเลยทีเดียว ข้อเสียก็คือ damage เบา โดยรวมแล้วใช้งานยากครับ คราวนี้เราก็เดินทางมาถึง tier B หรือว่าพวกดาบสั้นพิเศษแล้วนะครับ ดาบสั้นเหล่านี้นั้นจะไม่สามารถ buff ได้ทั้ง tier เลย และมีวิธีการใช้งานที่ดูดีมาจาก tier ที่แล้วสักหน่อย มาเริ่มกันที่ระดับที่ 12 กันเลยครับ ระดับที่ 12 Lucilic Glintstone Sword เป็นดาบของสายเวทอันหนึ่งที่อยู่ที่โหล่ของ tier นี้ก็เป็นเพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างของดาบนี้นั้น สามารถหาได้จากการนำอาวุธธรรมดา มาใส่ Affinity เวทแล้วก็ใส่ Astral War Glintstone Pebble ซึ่งก็เป็น skill ของดาบนี้นี่เอง แถมอาวุธธรรมดาที่ใส่แบบนั้นสามารถทำ damage การตีได้แรงกว่าดาบนี้อีกด้วย น่าสงสารดาบนี้จริงๆครับ skill ของดาบนี้จะเป็นการยิงเวทเล็ก ซึ่งเห็นแบบนั้นก็แรงอยู่นะครับ และต่อด้วยการพุ่งแทงหากว่าเรากดตีหนักต่อ และถึงจะมีตัวที่ตีได้แรงกว่า skill ของดาบนี้นั้นก็ยังแรงเช่นเดิมครับ ข้อเสียคือไปจับอาวุธธรรมดามาใส่เถ้าสงครามที่เป็น skill ของดาบนี้ แล้วก็ Affinity เวทเนี่ยจะให้ผลที่โหดกว่า และก็ตีแรงกว่าครับ ลำดับที่ 11 m i c u l e n Knight Sword คล้ายๆกับกรณีของดาบเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าอันที่แล้วเนี่ยเป็น Int ส่วนอันนี้เป็น Faith องค์ประกอบทุกอย่างของดาบนี้นั้น สามารถทำขึ้นมาเองได้จากอาวุธธรรมดาทั้ง Affinity และก็ skill ของดาบนี้ หรือว่า Sacred Blade ข้อได้เปรียบของดาบนี้ก็คือ ถ้าโจมตีหนักนั้นจะเป็นการปาด และพาตัวของผู้ตีนั้นไปด้านหน้าด้วย ผมจึงจัดให้ลำดับของดาบนี้สูงกว่าดาบที่แล้ว ก็เพราะว่าท่าตีหนักนี่แหละครับ ใช้งานได้ดีทั้งในการเข้าหา หรือว่าจะโจมตีสไปศัตรูส่วนข้อเสียก็เหมือนกับลำดับที่แล้วเลย อาวุธธรรมดาที่ใส่เถ้าสงคราม Sacred Blade และก็ Affinity ศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ได้ damage ทั้ง skill และก็การโจมตีที่แรงกว่าครับ ลำดับที่ 10 Sword of Night and Flame ดาบพิเศษที่มี skill สุดเท่ให้เลือกใช้ถึง 2 skill ด้วยกัน ก็คือการยิง beam กับการใช้ปราณเพลิง ถึงจะถูก nerf ให้เบาลงประมาณ 30%ก็ยังใช้เล่นงาน monster หรือว่าบอสได้ดีเหมือนเดิม ดาบนี้นั้นจะเรียกร้องทั้ง Int ทั้ง Faith ถึง 24 ด้วยกันในการใช้งาน skill เนี่ยนับว่าดีเลยทั้ง 2 อัน และก็ไม่ได้ซับซ้อน หากว่าคุณรักดาบนี้จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ตีบวก 10 ครับ เพราะจะเป็นการเปลี่ยน Weapon Scaling จาก C เป็น B แทน จะแรงขึ้นแน่นอนครับ ทั้ง damage ไฟกับเวท การใช้ดาบนี้จะให้ผลดีกับมอนมากกว่าการตีกับคน เพราะว่าคนเนี่ยมีความสามารถในการหลบครับ เขาสามารถหลบ skill อันเวอร์วังของเราที่ยิงออกไปได้อย่างง่ายๆเลยล่ะครับ ข้อดีของดาบนี้ก็คือมี skill ที่แรงทำให้คนถือเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ แถมมีทั้ง damage เวทกับไฟอยู่ในดาบเดียว ข้อเสียของดาบนี้ก็คือ damage กายภาพที่ต่ำแล้วก็ใช้สู้กับคนได้ไม่ค่อยดีครับ ลำดับที่ 9 Regalia of Eoshit เป็นดาบเพียงดาบเดียวใน list นี้ที่มีการเรียกร้องค่าพิศวงขึ้นมา skill ของดาบนี้จะเป็นการหมุนดาบค้างไว้ในอากาศ เพื่อที่จะทะลวงศัตรู สิ่งที่ดีเลยก็คือเราสามารถกำหนดระยะเวลาได้ครับ ผ่านทางการกดปุ่ม skill อยากให้นานก็กดค้างเอาไว้เลย ถ้าอยากให้สั้นๆ ก็กดจังหวะเดียว ดาบนี้นั้นจะมีความเท่อยู่ในตัว และสาย arcane ก็ใช้ได้ใช้ดีครับ ผมแนะนำคนที่จะเล่นดาบนี้ให้ใช้ skill เพื่อที่จะขัดจังหวะฝ่ายตรงข้าม เพราะหากหมุนตัวดาบโดนเนี่ยจะทำการ stun รัวๆเลย เอาไว้ขัดศัตรูได้เก่งมากเลยแหละครับ แต่ต้องระวังตอนที่เอาดาบกลับมาเพราะจะเหวี่ยงรอบตัวหนึ่งทีทุกครั้งเลย ข้อดีของดาบนี้ก็คือใช้ขัดจังหวะได้เก่ง แล้วก็สาย deck arcane เนี่ยก็ใช้งานได้ดี ข้อเสียของดาบนี้ก็คือ damage ที่น้อย และก็ skill เมื่อใช้เสร็จแล้วจะเหวี่ยงทุกครั้ง เป็นเหตุที่นำไปสู่ความตายได้ครับ ลำดับที่ 8 Sword of Sentina ดาบหลับ เป็นดาบสั้นหนึ่งเดียวในนี้ที่สามารถมอบ status effect หลับให้กับศัตรูได้ skill จะเป็นการปล่อยหมอกหลับที่หากว่าศัตรูอยู่ด้านในจะถูกเติมหลอดง่วงนอนไปเรื่อยๆ เมื่อปล่อย skill ไปแล้วจะทำการ buff ตัวดาบชั่วคราวทำให้เพิ่มค่าหลับเข้าไปอีก ตัว buff นั้นจะหายไปหากว่าผู้ใช้ดาบนั้นโดน damage หมายความว่า buff skill ของดาบนี้นั้นจะเก่งมากกับผู้ใช้งานที่ไม่ถูกตีเลย อาจจะเข้ามือท่านผู้ชมคนที่หลบเก่งๆนะครับ ดาบนี้นั้นมี damage เวทเป็นส่วนแถมคำแนะนำในการใช้ดาบนี้ก็คือ หากว่าศัตรูที่เป็นคนติดหลับเนี่ยให้รีบตีรัวๆเลยครับอย่ามัวแต่จะไปแทงหลังเขาแบบผม เพราะว่าแอนิเมชันของคนนั้นจะแทงหลังยากขึ้น หากว่าแสดงผลว่ากำลังติดหลับอยู่ ข้อดีของดาบนี้ก็คือทำให้ศัตรูที่เป็นคนเนี่ยระแวงว่าเขาจะติดหลับหรือเปล่า และทำการ stun เพื่อทำให้เราได้ตีฟรีครับ แถมยังใช้สู้บอสบางตัวได้ดีมากๆอีกด้วย ข้อเสียของดาบนี้ก็คือ damage ที่เบา แล้วก็ skill ที่เป็นการปล่อยหมอกหลับเนี่ยเป็น skill ที่มีความแม่นยำต่ำครับ เดินทางกันมาถึง tier ต่อมานะครับ tier A คือ tier ที่เข้าใกล้ขั้นสูงสุดมากที่สุด จะเป็นพวกอาวุธทั้งธรรมดาและก็พิเศษ ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้น อาวุธ tier นี้นั้นใช้ง่ายทุกอันเลยครับ มาเริ่มมาที่ระดับมัดรวมอันแรกเลยดีกว่า ก็คือระดับที่ 7 Crystal Sword แล้วก็ Rotten Crystal Sword ทั้ง 2 ดาบนี้มี Weapon Scaling ที่เหมือนกัน ต่างกันที่อันหนึงเนี่ยจะทำให้ตีติด Status Effect Scarlet Rot เป็นดาบของสายเวทที่ใช้งานได้ดีในระยะประชิดทั้ง 2 ดาบเลย damage ใน Weapon Scaling นั้นคือดีเลยครับ ต่างจาก 2 ดาบเวทก่อนหน้านี้ที่เอา damage ของตัวเองนั้นไปลงกับ skill แรงๆ จน damage ในตัวดาบนั้นไม่เหลือเลย แต่ดาบ 2 อันนี้ต่างออกไปครับ แค่ถือเอาไว้ในมือ จอมเวทที่มี INT เยอะเนี่ยก็ทำ damage ได้โอเคแล้ว ถ้ายิ่งเป็นนักดาบเวทยิ่งได้กำไรจากค่า Strength ที่ใน Weapon Scaling เป็น C อีกด้วยครับ การใช้งานดาบนี้นั้นไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เพียงแค่ถือแล้วก็ไปซัดหน้าศัตรู skill นั้นถึงจะดูธรรมดา แต่ก็มีประโยชน์ในบางจังหวะครับ เพราะใช้ในการจับศัตรูที่กลิ้งหนีออกจากตัวเราได้ นับเป็นดาบที่เข้าใจได้ง่าย และก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ถึงแม้ว่าดาบนี้จะดูอ่อนแอ แต่ดาบนี้นั่นก็โหดใช้ได้เลยครับ ลำดับมัดรวมต่อมา Short Sword แล้วก็ Weighted Straight Sword สองดาบนี้มีความใกล้เคียงเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็มีจุดต่างอยู่เล็กน้อย คือ Short Sword นั้นจะมี base damage หรือว่า damage พื้นฐานน้อยกว่า Weighted Straight Sword ทำให้ในช่วงต้นเกมนั้น Short Sword จะอ่อนกว่าครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป Short Sword จะให้ damage ผ่าน Weapon Scaling ที่มากกว่า และสุดท้ายจะกลับมาเก่งกว่า Weathered Straight Sword เนื่องจากว่าทั้งสองดาบนี้เป็นดาบสั้น จึงทำให้ไม่ได้มี damage ที่จัดเท่ากับดาบที่กำลังจะพูดในระดับถัดๆไปครับ สิ่งที่ทำให้ดาบพวกนี้เก่งก็คือการเป็นอาวุธธรรมดาที่สามารถ buff ให้แรง และก็ใส่เถ้าสงครามดีๆไว้ได้ ประโยชน์ของดาบ 2 ดาบนี้ก็คือฟันแรง และก็มีแนวทางในการใช้งานที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเอามายัดเถ้าสงคราม แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตามสถานการณ์ครับ ระดับที่ 5 Noble Slender Sword เป็นดาบของสาย Dex ที่ทำ damage ได้โอเคเลยครับ แต่ก็ยังถูกทำให้เป็นรองด้วยดาบดาบหนึ่งที่เอาชนะดาบนี้ไปซะทุกเรื่องเลย นั่นก็คือ Warhawk Talon ที่อยู่ระดับสูงกว่านี้นะครับ Warhawk Talon นั้นให้ทั้ง damage การตีธรรมดา แล้วก็ damage จาก Weapon Scaling ของ Affinity ทั้งหมดเนี่ยสูงกว่าดาบนี้เลยครับ ดาบนี้แพ้หมดรูปเลย ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Affinity เวทมนต์ที่ดาบนี้นั้นให้ Dex เป็น D แต่ว่า Warhawk Talon นั้นให้เป็น E ครับ แต่ด้วยความแพ้ที่มากกว่าจึงตกเป็นรองของ Warhawk Talon ไปโดยปริยาย ผมจะแนะนำให้ใช้ดาบนี้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการใส่ Affinity เวทมนต์และนำ damage ของ Dex ของตัวท่านเนี่ยออกมาใช้ เพื่อทำให้ตัวท่านตีแรงขึ้นครับ ลำดับที่ 4 Broadsword ดาบใบกว้าง เป็นที่รักของสาย Strength ทุกคน และก็เป็นดาบสั้นที่ทำ damage กายภาพได้จัดสุดๆเลยล่ะครับ ยิ่งถ้าเปลี่ยนไปใส่ Affinity Heavy แล้วก็ Weapon Scaling เนี่ยเป็น A เลยครับ แถมยังสามารถเอาไป buff ต่อเพื่อเพิ่มความโหดได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีคุณสมบัติพวกตีติด Status Effect เช่นน้ำแข็ง พิษเลือดออก ที่แม้ว่าจะใส่ไปแล้วก็ยังสามารถอิงตาม Strength ของเรามาได้อีก ใครที่เล่นสาย Strength และอยากจะจับทำพวกตีติด Status Effect หรือว่าตีกายภาพหนักๆ แล้ว buff ต่ออีกเนี่ยให้ใช้ดาบนี้แบบไม่ต้องลังเลเลยครับ ระดับที่ 3 Long Sword ดาบเริ่มต้นของเกม ที่มาอยู่ระดับที่ 3 เนี่ยก็เพราะว่าดาบนี้มีความสุดยอดครับ แต่อย่าเพิ่งว่าผมนะว่าทำไมดาบใบกว้างหรือว่า Broadsword ระดับที่แล้วเนี่ยที่ทั้งแรงกว่าและก็ดูเจ๋งกว่า ถึงได้ระดับน้อยกว่าดาบ Long Sword ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าความยืดหยุ่นและก็การใช้งานครับ Long Sword นั้นจะเก่งกว่าเมื่อนำไปใส่ Affinity จะพวกเพลิงศักดิ์สิทธิ์เวทมนต์เพราะว่าจะให้ค่าที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็น B เลยนะครับซึ่งหากเทียบกับ damage กายภาพหนักๆของ Broadsword เนี่ย Long Sword จะได้กำไรจาก damage ธาตุมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Long Sword ได้เปรียบก็คือท่าตีหนักครับที่เป็นการพุ่งเอาดาบเสียบเนี่ยที่ Broadsword ไม่มีเป็นสุดยอดท่าตีหนัก และก็เป็นท่าที่ใช้งานได้ดีอีกด้วย ใช้ในการจับศัตรูได้ไวรวมถึงพวกคนที่ชอบกลิ้งไปกลิ้งมาอีกด้วย ดังนั้นด้วย 2 เหตุผลนี้เอง Long Sword จึงได้ระดับสูงกว่าในคลิปนี้ครับ และแล้วเราก็มาถึง tier สุดท้าย tier S ดาบสั้นขั้นสุดยอด เป็นจำพวกที่ทำให้โหดได้ง่ายเลยนะครับ มีดาบอยู่แค่ 2 เล่มเท่านั้นที่ยืนอยู่เหนือดาบสั้นทั้งหมด มาดูอันดับ 2 กันก่อนนะครับ ระดับที่ 2 Warhawk Talon ดาบติดเท้าของพญาอินทรีดาบนี้คือสุดยอดดาบ Dex รุ่นพี่ที่ดีที่สุดในเกม อย่าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ หามาใช้ได้ไวจากการฆ่านกอินทรีที่มีดาบนี้ติดอยู่ที่เท้าอยู่ Affinity แต่ละอันของดาบ Warhawk Talon นั้นจัดทุกอันเลยครับ เว้นเสียแต่ magic อันเดียวที่ Noble Slender นั้นจะทำได้ดีกว่า ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าผู้พัฒนากลัวดาบนี้จะดีเกินไปครับ ให้มันมีจุดบอดซะหน่อยก็ได้ ดาบนี้มี damage ที่จัดจ้านถึงใจจริงๆ เล่นคู่กับสาย Dex คือสุดยอดความแรงครับ เล่นให้ damage จัดได้ทุกด้านเลย แต่ว่ายกเว้น Affinity ที่เป็นพวกของสาย Strength นะครับ เช่น Heavy Flame อะไรเงี้ยนอกนั้นโหดหมดเลย ทั้งแหลมคม น้ำแข็ง เลือดออก คือดีเลยครับ ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ดาบนี้โกงกว่าชาวบ้าน ก็คือท่าโจมตีหนักที่ออกมาเป็นการพุ่งฟัน 2 ครั้ง ดีมากเลยล่ะครับในการฟันหน้าศัตรูหรือว่าการเข้าหาใครก็ตามที่เล่นสาย Dex อยู่ และอยากจะหาดาบเด็ดๆสักอันมาใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้ดาบนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ และแล้วเราก็ถึงระดับสุดท้าย เทพเจ้าของดาบสั้นทั้งปวง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ Lordsworn Straight Sword ดาบของทหารหน้าตาตัวประกอบที่เจอได้แต่ต้นเกมนั่นแหละครับทำให้คุณนั้นสามารถหาดาบนี้มาใช้ได้ตั้งแต่พื้นที่แรกของเกมเลย ดาบนี้นั้นมี Weapon Scaling ที่เป็นกลางในทุกๆ Affinity เลยครับทำให้เข้าได้ดีกับทุกสายการเล่นเลย ถึงแม้ว่าจะมีบางดาบที่เอียง damage ไปทางสายใดสายหนึ่งมากกว่า อย่างเช่น ระดับที่แล้ว Warhawk Talon ที่เอียง damage ไปทาง Dex ทำให้มี damage ในส่วนนั้นมากกว่า แต่ในด้านภาพรวมและก็ความยืดหยุ่นในการใช้งานที่สูงส่งของดาบนี้แล้วก็ Lordsworn เนี่ยกินขาดเลยครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าในการเล่น Elden Ring โดยภาพรวมของผู้เล่นทุกคนนั้น คุณไม่ได้ยึดติดกับสายใดสายหนึ่งตลอดใช่ไหมล่ะครับ ต้องมีการเปลี่ยนแวะไปเล่นสายอื่นบ้าง ดาบนี้ที่มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยน Affinity ไปตามสายที่คุณเล่นได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ดาบนี้ยืนเหนือกว่าทุกดาบก็คือ damage คริที่ได้จากดาบนี้นั้นคือ 101 ครับ ต่างจากดาบสั้นทั้งปวงที่มี damage คริเพียงแค่ 100ทำให้เวลาคุณได้ทำ critical hit เนี่ยทั้ง riposte สับหัวบอสหรือว่าแทงหลังคนเนี่ยแรงสุดๆไปเลยครับ กับคนนี่คือปางตายได้เลยครับ ประกอบกับความยืดหยุ่นอันสูงส่ง และความมีประโยชน์ทำให้ Lordsworn Straight Sword นั้นคือสุดยอดอาวุธในสาขาดาบสั้นที่ดีที่สุดใน Elden Ring ไปเลยครับ ควรหามาบวก 25 ติดตัวเอาไว้เลยคุ้มแน่นอนครับเชื่อผมและนี่คือ number one ของ tier list เรา แต่ก็นั่นแหละครับอย่ายึดติดกับ tier list ที่ผมจัดมาให้มากนักเลย ชอบดาบไหน ชอบการเล่นสไตล์ไหน ก็เล่นแบบนั้นไปเถอะครับ ระดับความเก่งที่ผมนำเสนอมา มันก็แค่ระดับความเก่ง แล้วก็ระดับความยืดหยุ่นของตัวอาวุธ ที่เหลือก็คือฝีไม้ลายมือของผู้ใช้แหละครับ ว่าจะดึงความเก่งของแต่ละดาบนั้นออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ tier list ดาบสั้นในเกมนี้ เป็นคลิปที่ใช้เวลาถ่ายทำยาวมากเลยจริงๆ ทั้งการถ่ายภาพและก็การหาข้อมูลจนได้ผมนั้นลงคลิปช้า ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณจุดนี้ด้วยนะครับ มีดาบไหนที่ควรจะอยู่หน้าระดับดาบไหนบ้าง คอมเมนต์บอกมาเป็นไอเดียได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับผม